สวัสดีค่ะ มาเจอกันอยู่นะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้นะคะ จะมาให้แนวทางดาวปกติกับดาว วี ไอ พี นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ดาวของเรานะคะ รอบที่ผ่านมานะทุกคน ก็มาประมาณนี้นะคะ <coughs> เมื่อเช้าเนาะ ดาว วี ไอ พี ฟันศูนย์นะ ฟันศูนย์นะคะ มารูดมามาศูนย์สองนะคะ แล้วก็ ดาวปกตินะคะ มานี่เลยนะคะ มาห้า มารูดห้านะคะ ก็คือได้นะทุกคน เพราะว่าถ้าเล่นหุ้นเนี่ย ก็จะจะต้องรูดอ่ะ อืม เจาะให้แม่น แต่ถ้าเราเจาะรวมเนี่ย เราถูก เราสามารถเจาะให้ทั้งบนล่างได้เลยนะเนี่ย ศูนย์ คือถ้าวินรวมแต่มันมีสิบสองตัว มันเยอะเกินไปทุกคน ไม่เอา เยอะไปดู มา รับใหม่กันเลย มา อ้าว โพย หาโพยก่อนเด้อ ดาวของเรานะคะ รอบนี้แยกอีกแล้ว เอ้ย สองชนกันนะทุกคน มา ดาวินให้ ดาว วี ไอ พี นะคะ ฟันสองนะ ดาวปกตินะคะ ดาวปกติ ปากกานี่เขียนไม่ดีเลยอะ เขียนแล้วแบบ มันตัวใหญ่ไปเนาะ อือฮึนะ เจาะตามตัวเลยนะคน เจาะสามตัวนี้เลยนะคะ มาคือมานะ วันนี้วัดกันเลยนะคะ วันนี้วัดกันเลย สองหนึ่ง สองห้า สองแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหกนะคะ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ดนะคะ แล้วก็ต้องวินสองเจ็ดด้วยนะทุกคน อ่า นะคะ เด่นนะทุกคน เด่น หนึ่งกับเก้านั่นเองนะคะ อืม นี่ แค่นี้ก็เยอะแล้วอะ นะคะประมาณนี้ ประมาณนี้เลยเด้อพี่น้อง จอดตามตัวไปเลยค่ะ แต่ถ้าจะวินอ่ะ จะมีเลขอยู่ห้าตัวนะ ใครจะวินไหม ดาว วี ไอ พี ฟันสองนะ ดาวปกติ พอแล้ว ไม่บวกไม่วินแล้วเพราะว่า เดี๋ยวจะบอกว่าเราให้เยอะไป มาคือมากลัวมีเป็นการวัดใจนะคะหวย
เรียกเขานี่เนาะครับหวยออกเนี่ยครับ กินกันดีเยี่ยมเลยครับพี่ ออกนี้อะไรก็กินนุ๊กใช่ครับ
อือหือแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บให้ นะจ๊ะประมาณนี้ ถ้าใครถ้าใครเล่นตัวเด่นนะคะ เด่นหนึ่งก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะเก้าก็เก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะคะ ใครจะวินไหม ใครจะวินไหมทุกคนวินไหม แต่จะจะให้วินนะเดี๋ยวหนูจะให้วินนะ คือแต่หนูไม่ ไม่เน้น คือแบบ วินนะวินอ่ะวินวินนะคะ สองเจ็ด แปดเอ้สองเจ็ดแปด นี่ วินเด้อ ประมาณนี้ เดี๋ยวหาว่าเราให้หวยเยอะอะเราเกรงใจนะ เดี๋ยวเราเราเกรงใจนะเราให้หวยเยอะนะคะประมาณนี้อ่ะ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะตัวเด่นหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดพรุ่งนี้วันพระด้วยนะคะ จะเบิ้ลหรือเปล่านะประมาณนี้อ่ะให้ตามสูตรเลยนะคะคือเล่นตามสูตรก็เล่นเลยนะคะอ่ะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนโชคดีเลยปังนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ